เข้ามานี่ให้ดูอ้นธัญญาเห็นหมวกหรือยัง ISSUE ล่าสุดเนี่ยออกแบบหมวก S2O ให้กับเรา
เฮ้ยเราชอบหมวกอิชู
เออหมวกเก๋ไก่เนาะ
ชอบไหม
เรารวบไปหลายใบแล้วอะ
ปีนี้เนี่ยเรามี partner เยอะมากกับ
ลองเลยดีกว่า
S2O นะฮะแล้วขอบอกเลยว่า
จ้ะ อย่าเอากลับบ้านเหรอ
อย่าเพิ่งออกกลับบ้านนี่เพิ่งมาใหม่ ๆ เลย
ใส่เลยใส่เลย
นะครับ เราชอบมากเราคุยกับ ISSUE บอกว่าเราอยากให้เขาร่วมออกแบบหลายสิ่งนะซึ่งปีนี้
จริง
ISSUE ได้ร่วมออกแบบหมวก
อืมนี่
ดีไหม
เฮ้ยพวกเราใส่แล้วดูดีอ่ะเฮ้ยนาย
เก๋ไก่
ดีไหม
ไปดูดีเจ
What's up yo
ดีไหมดีไหม
ไปดูดีเจในงาน S2O กัน
ISSUE จับมือกับ S2O ออกแบบหมวกสุดเก๋ ทีมงานยังไม่บอกทางเรานะครับว่า
ติดไม่สำเร็จ
จะขายในงานขายในงานแน่นอนแต่จะขาย
อืม
presale คือขายก่อนวันงานหรือเปล่า เพื่อให้คนซื้อไปใส่
ขายหน้างาน
หมวกที่ขายหน้างาน
หน้างานเลยค่ะ
หมดแล้วหมดเลย หมวกราคาขึ้นแล้วครับตอนนี้ 650 บาท เฮ้ยเราอยากจิกกลับบ้านอะ
เขาไม่ให้จี๊กอ่ะเขาต้องไปทำงานต่อ มี
ต้องไปเดินสายโปรโมทแล้วหมวกใบนี้โอ้หมวกต้องไปเดิน
ไปทำงาน
แล้วก็ใส่แล้วก็ทำลืมๆเดินกลับบ้านเลย
สาย มีคำถามอ๋อมีคำถามว่ามีคำถามจากทีม
เราอยากเอาไปพ่อเราอ่ะ
S2O คือหมวกใบนี้เนี่ย จะมีการขายก่อนงานหรือเปล่าทางออนไลน์ ไม่มีขายหน้างานอย่างเดียว
ขายหน้างานเหรอ วดอแต่พรุ่งนี้วันเกิดพ่อเราพ่อเราชอบหมูอิชูมากเราขอเอาไปให้พ่อได้ไหม
ค่ะ
พ่อคือ
พ่อเราเลยอ่ะ
พ่อจริงๆไม่ใช่ลุง
ที่ให้กำเนิดอ่ะไม่ใช่
Daddy
อ๋อ
ลุง
Daddy
ได้สิเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวให้ใบหนึ่งนะ
daddy เออ เออ
อ้นขออะไรก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ งานฟรีก็ต้องมา คนเนี่ยเราอึ้งนะครับคุณผู้ชม
เออ
พิธีกรบางคนอยู่กับเราเป็นเนี่ยจะหลายปีแล้วไม่เคยขออะไรเลยเนาะ
โอ้ยมานี่คือชมกันใช่ไหมอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับระยะเวลาเปล่าเออมาก็ขอได้เลยแหละ
<laughs> ล่าสุดนะครับ ขอบอกว่าเมื่อคืนนี้ทาง S2O มีการจัดโปรโมชั่นเป๊ปซี่คือให้ส่วนลด หลายร้อยบาทด้วยกัน แค่ซื้อเป๊ปซี่ใช่ไหมครับแค่ซื้อเป๊ปซี่ก็ได้ส่วนลดละ 20% จากบัตรราคาเกือบ
ค่ะ อืม
2,000 เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดมาแล้วครับ โปรโมชั่นเป๊ปซี่เริ่มแล้วนะครับวันนี้นะฮะโดยซื้อเป๊ปซี่หรือเป๊ปซี่แม็กซ์
Max Test
เทส นะฮะที่ 7-Eleven ตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยนะฮะ 1.45 ลิตรครบ 2 ขวด หรือ 550 มิลครบ 3 ขวด รับส่วนลด 20% เมื่อซื้อบัตร Regular 1 วัน เอาเป็นว่าจาก 1,900 เหลือ 1,520
อื
เฮ้ย
ม
เมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืนพอเริ่มโปรโมชั่น เชื่อไหมว่าคนซื้อเป็นพันเลย
เราไม่หมดแล้วเหรอตอนเนี้ย
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงแต่ซื้อไปเป็นพันเมื่อวานนะครับ
โอ้ อืม
บัตรโปรโมชั่นเป๊ปซี่มีหลายใบอยู่ แต่อย่าชะล่าใจ เพราะว่าคนแห่กันซื้อเยอะจริงๆ
อืม
อืม
ขณะที่เรากำลังพูดกันอยู่ตอนนี้ คนก็ทยอยซื้อกันเรื่อยๆ บางคนอาจจะเพิ่งทราบตื่นมา อ้าวต้องรีบซื้อนะครับ ตอนนี้บัตรมีเหลือแบบ regular 1,900นะฮะ3วันซึ่งถ้าเกิดคุณใช้โปรโมชั่น Pepsi ก็จะเหลือ 1,500 กว่า
อืม
แล้วก็มีบัตร VIP แยกแต่ละวัน บัตรที่เป็น 3 วันเนี่ยคือซื้อราคาพิเศษ3วันหมดแล้วหมดเกลี้ยงนะครับ ระวังบัตรปลอมด้วยขอแชร์นิดนึง ในแต่ละปีเนี่ยผู้จัดเทศกาลต่างๆเขาก็จะมีปัญหาทำให้ปวดเฮด
ค่ะ
อันนี้น่ากลัว
ล่าสุดเนี่ยนะครับขอบอกว่ามิจฉาชีพเยอะมากนะฮะ
จ้ะ
ที่นำเอา ข้อความที่มีการโพสต์ในหน้า festival ต่างๆ
อืม
ไปปลอมแปลง
อืม
แล้วก็มีการขายบัตรปลอม ไป อ้างอิงว่าเป็นผู้จัด แล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้กับคนให้ซื้อบัตรต่างๆนะปีนี้
แต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวอย่างงี้
เราขอเตือนทุกๆคนนะครับว่าซื้อจากหน้า s2ofestival.com เท่านั้น เราไม่มีการขายหรือว่าจำหน่ายที่หน้าอื่นนะครับและปีนี้เราบอกว่าต้องใช้ระบบ NFC ป้องกันบัตรปลอม นะฮะในงานดังนั้น บัตรหรือว่า wristband ที่ใช้ในงานไม่สามารถวนได้ปีนี้ เพื่อที่ว่าคนที่ไปงานเนี่ยจะไม่ต้องเครียดกับการที่ว่าเฮ้ยบางทีมิจฉาชีพเยอะมากคือขายของปลอมหน้างานอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
อืม
wristband ปลอมหน้างานเข้างานไม่ได้
เสียตังค์ไปแล้ว
เออเออ
สมัยก่อนสมมติคุณซื้อไอ้
เข้าไม่ได้
wristband หน้างานเนี่ยที่พวกหาบเร่มาขายหรือคนที่เป็นมิจฉาชีพมาขายคุณ
อืม
และคนไทยด้วยความที่ว่าเราไม่ได้คิดเยอะไงฮะ
อือหือ
ซื้อไปเถอะเดี๋ยวก็เข้าได้ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ปุ๊บ
ก็เข้าได้แต่ก่อน
งานสองสามงานที่ผ่านมาในเมืองไทยก็ด่าผู้จัดเขา
อ๋อ
ก็ด่าผู้จัดว่าจะเข้าไม่ได้ปรากฏว่าที่คุณซื้อมันคือตั๋ว
ของ
ปลอม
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 มันคือ tag ปลอมดังนั้นขอบอกนิดนึงว่าอย่าไปซื้ออะไรหน้างานนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าใครจะขายอะไรหน้างานให้คุณในงาน S2O เนี่ยเป็นของปลอมทั้งนั้น
อืม
เราประกาศแล้วนะครับว่าทุกอย่างที่ขายหน้างานเป็นของปลอมทั้งนั้น เราไม่อยากเห็นคุณเพื่อนคุณมานั่งร้องไห้หน้างาน ดังนั้นซื้อของที่ถูกต้องตามกฎหมายเถอะครับเข้าไปที่หน้า s2ofestival.com นะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้เด็ดจริงๆดีเจแต่ละคนนะครับจะมาร่วมงานนี้กับเรา เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่ามีเยอะมาก
ดีเจพี่อะป่ะ3
ดีเจ
ใช่
วัน
เก๋ๆนะคำนี้ดีกว่านะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่จะมาร่วมงานนี้กับเรา